สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนชาว YouTube วันนี้จะมาแนะนำหนังสือเล่มใหม่ล่าสุด อันนี้แปลโดยของทำโดยพี่ป้อมเอง แปลโดยพี่ป้อมเองก็คือชื่อหนังสือคัมภีร์บุปผาทองคำหนังสือเล่มนี้ พี่ป้อมแปลมาจากต้นฉบับภาษา จีน ซึ่งหาได้จากในอินเทอร์เน็ต เป็นคัมภีร์เต๋า เขาเรียกว่าคัมภีร์เต๋า ฉบับสั้น เพราะว่ามันมีแค่ 13 บท ไม่ได้ยาวมากเขาว่าคัมภีร์เต๋าบางอันก็จะยาว แต่คัมภีร์เต๋าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สั้นๆระยะกลางฉบับยาวก็มี ทีนี้ตัวคัมภีร์เนี่ยค่ะชื่อก็คือคัมภีร์บุปผาทองคำ ได้รับความนิยมอย่างมากในฝั่งตะวันตก เพราะว่าเคยมีคน เรียกว่านักปรัชญาหรือว่าผู้ที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคัมภีร์หรือคำสอนของเต๋าเนี่ย แปลหนังสือเล่มเนี่ยเป็น2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกเนี่ย โดยชาวเยอรมันก็คือคุณริชาร์ดเวลแฮม แปลน่าจะตั้งแต่ปี 1929 มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือ 1919 นี่แหละ 1929 แปลออกมาก่อนนั้นอันนั้นเวอร์ชันแรกอันนี้ก็คือเวอร์ชันที่2แปลโดยคุณโทมัสเคลลี่ สมัยก่อนพี่ป้อมต้องไปหาซื้อที่ร้านชาแมนถนนข้าวสาร สมัยก่อนขายดูที่ประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ยขายเล่มมา260 บาทไม่ถูกนะ แล้วก็อ่านเล่มนี้รู้สึกว่าชอบมาก ที่ไปที่มาทำไมแปลเล่มนี้พี่ป้อมก็จะมีเขียนเอาไว้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ แต่จะบอกคร่าวๆก่อนว่า แปลกว่าจะแปลเล่มนี้ได้เนี่ย เริ่มต้นมาจากที่เรียนมวยจีน ปากั่วกับหลี่เหล่าซือแล้วหลี่เหล่าซือก็สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละคัมภีร์เต๋ามหายาน แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นศัพท์ เขาเรียกว่าศัพท์เทคนิคเชิงการเล่นแร่แปรธาตุ มันต้องใช้อาศัยการค้นคว้าแล้วก็เรียน ดวงจีนเรียนฮวงจุ้ยเพื่อที่จะได้รู้ศัพท์เฉพาะเหล่านั้นแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันของศิษย์พี่ศิษย์น้องเพื่อ ศึกษาเองเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์เหล่านี้ แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนเจาะลึกหรือว่าไม่ได้เรียนจนจบก็มีความรู้สึก ว่า อยากรู้อยากอ่านให้จบโชคดีมากเลยหลังจากนั้นอีกหลายปีผ่านมา อินเทอร์เน็ตเมืองไทยเริ่มมีก็สามารถที่จะสามารถไปหา ต้นฉบับภาษาจีนได้ ก็เลยค่อยๆแกะมาทีละคำสองคำ อันไหนไม่เข้าใจก็ไปถามเจ๊ๆ อันไหนที่เป็นศัพท์มหายานก็จะไปถามรุ่นน้องที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องมหายาน ทั้งมหายานโดยเฉพาะมหายานทิเบต ที่เขาจะมีเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องศัพท์สันสกฤตความหมายของสันสกฤตเพราะว่ารุ่นน้องก็เรียนเรื่องพวกนั้นเก่งมาก หนังสือตัวคัมภีร์ดั้งเดิมเนี่ย คือคัมภีร์บุปผาทองคำ ทำไมถึงได้รับความนิยมเพราะเป็นคัมภีร์ฉบับสั้นมี 13 บทเชื่อว่าสอนโดยเซียนลู่ต้งปิงเขียนบันทึกโดยลูกศิษย์ของท่านในสมัยราชวงศ์ซ่ง คัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์ฉบับสั้นแล้วก็ ใช้คำสอนสั้นๆง่ายๆแต่ว่าชี้ตรงประเด็นว่าจิตคืออะไร ในการเจริญสติหรือการวางจิต ต้องทำยังไง อันไหนคือคนจีนเนี่ยเขาจะรู้เขาจะเรียกว่าซื่อเสรินหมายถึงจิตรู้ เขารู้เรื่องจิตรู้มานานแล้วจิตรู้จะต้องเป็น มี ฝึกสติเพื่อเรียนรู้จิตรู้แล้วเพื่อปล่อยวางจิตรู้ที่รู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะจิตรู้ยังปรุงแต่งอยู่ ในมหายานหรือในเต๋าเนี่ยเขาจะรู้เรื่องพวกนี้เขียนบันทึกไว้ในคัมภีร์เหล่านี้มานานแล้ว แล้วก็เล่มนี้เขาจะอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าวิธีวางจิตเริ่มต้นต้องวางยังไงนั่งสมาธิแบบไหนวางจิตตรงไหน ฝึกอย่างน้อยคุณจะมีวางพื้นฐาน100วัน แล้วก็จะมีอธิบายทั้งในเชิงมหายานแล้วก็ในเชิงการเล่นแร่แปรธาตุแต่เนื่องจากว่า เป็นคัมภีร์ฉบับสั้นดังนั้นจะไม่ได้เจาะลึกว่าคุณจะต้องเดินตามแบบนั้น ความหมายพยัคฆ์มังกรในรายละเอียดต้องเป็นแบบนี้ซึ่ง มันจะมีคัมภีร์เต๋าซึ่งเป็นเกี่ยวกับพยัคฆ์มังกรต่างหาก แต่ว่าเล่มนี้ก็จะแปลแบบ word เขาเรียกว่านะคำต่อคำ word by word โดยที่จะคง ความหมายดั้งเดิมของภาษาจีนต้นฉบับจีนเอาไว้แล้วก็แปลแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอแปลครบในแต่ละบท ก็จะมีอธิบาย มองเห็นไหมจะมีอธิบายเพิ่ม อธิบายซึ่งคำอธิบายเหล่านี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยโดยไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่หลักทั้งหมดส่วนใหญ่ได้เรียนมาจากหลี่เหลาซือซึ่งท่านจะอธิบายในมุมมองของนักปฏิบัติว่า ในนักปฏิบัติซึ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วก็ฝึกมวยจีนเนี่ย แล้วก็รวมทั้งฝึกมารด้วยเนี่ยเขาตีความความหมายเหล่านี้ ยังไงบ้างแต่ว่าไม่ได้ใส่รายละเอียดทั้งหมด ลงไป แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ คำสอนของเต๋าเนี่ยในช่วงเวลานี้ได้รับอิทธิพลทั้งเต๋ามหายานแล้วก็ขงจื้อนั้นก็คุณจะเห็นอิทธิพลของมหายาน ซึ่งเห็นชัดมากก็คือเรื่องเกี่ยวกับอายตนะทั้ง8ที่ปาซื่ออารยสือ โอ้ซึ่งกว่าจะทำความเข้าใจได้ใช้เวลานานมาก เพราะว่าไม่มี เนื้อหาหรือว่าไม่มีคำสอนเหล่านี้อยู่ในคำสอนที่หาอ่านได้ในประเทศไทยคุณต้องไปซื้อหนังสือ หรือต้องไปเรียน จริงแม้กระทั่งของทางวัชรยานเองก็ คุณจะต้องไปเรียนเหมือนแบบลงแบบเป็นนักวิชาการหรือลงเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆอารมณ์บ้านเราคือเรียนบาลี ประโยค ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงซึ่งมันจะต้องเป็นนักวิชาการแบบนั้นถึงจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง อายตนะทั้ง8แบบจริงจังแต่โชคดีมากเลยปัจจุบันได้มีการแปล คัมภีร์เหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษก็หนามากประมาณขนาดนี้3เล่มจบก็จริงๆคงไม่จบหรอกแต่มาว่าเป็นซีรีส์3เล่ม ในเล่มนี้ก็จะพูดถึงตี้ปาซื่ออะไรยสือคร่าวๆไม่ได้ลงรายละเอียดว่า ยังไง แต่ว่าหลี่เหล่าซือท่านก็จะสอนว่า ท่านเคยสอนว่าเนี่ยเวลาพูดถึงตี้ปาซื่ออะไรยสือเนี่ย ในเชิงปฏิบัติเนี่ยเขาในเชิงปฏิบัติเขาจะมีคำพูดว่าจวนซื่ออะไรยสือคือการเปลี่ยนตัวรู้ใน อายตนะทั้ง8เนี่ยให้เป็นปัญญา มีทั้งหมด8ขั้นก็คือหรือ8อะไรยสือแล้วในขั้นที่9ก็คือไม่เกี่ยวกับ8อะไรยสือเนี่ยก็คือป่ายจิ้ง ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือจิต เขาเรียกว่าจิตขาวรอบเหมือนอารมณ์ที่พระป่าท่านสอนว่าเมื่อจิตเดินขาวรอบใหญ่ สิ้นซึ่งกิเลสแล้วก็จะบรรลุ นิพพานหรือบรรลุอรหันต์ หรือหมดสิ้นซึ่งกิเลส ก็จะเห็นว่านี่ก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้บทที่3พยายามทำตัวหนังสือให้หลวมๆเพื่อที่จะได้อ่านง่ายตัวหนังสือก็จะไม่เล็กเกินไป แล้วก็จะใส่อธิบาย หลังจากที่จบในแต่ละบท ก็หนังสือเล่มนี้ก็จะหนาประมาณ216หน้า ก็จะใส่ประวัติท่านลู่ต้งปิงลงไปหน่อยเพื่อเป็นการขอบคุณครูบาอาจารย์หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาเพื่อทบทวน ความเข้าใจของตนเองเพื่อการเรียนรู้ของตนเองแล้วก็เพื่อ ขอบคุณบรรดาเจ๊ๆ ที่ตอนนั้นที่จับกลุ่มการเรียนคัมภีร์ด้วยตัวเองแปลแบบงูงูปลาปลาดังนั้นหนังสือเล่มนี้ที่ป้อมบอกตรงๆ เขียนเพื่อเคารพครูบาอาจารย์เขียนเพื่อเป็นพุทธบูชาเพียงเขียนเพื่อเป็น คุณบูชาครูบาอาจารย์แล้วก็ทบทวนความรู้ตัวเอง แล้วก็ ไม่ได้เรียน ภาษาจีนอย่างเป็นทางการเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยซื้อหนังสือมาอ่านดังนั้นเป็นการแปลเขาเรียกแปลแบบลูกทุ่งแปลแบบบ้านนอกคอกนา แปลแบบงูงูปลาปลาอาจจะมีข้อมีต้องมีอยู่แล้วมีข้อผิดพลาดน่าจะเยอะแยะมากมาย ข้อผิดพลาดใดๆที่เกิดขึ้น เป็นความผิดของพี่ป้อมคนเดียวพี่ป้อมก็ขอน้อมรับแล้วก็ ขออภัยหากมีปูฟตกหล่นน่าจะมีตกหล่นอยู่แล้วแหละพี่ป้อมเห็นแล้วแหละตกหล่นซึ่งจะจำเป็นจะต้องแก้ไขให้พยายามดีที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะตัวเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องการสะกดคำภาษาสักเท่าไหร่แต่ก็พยายามจะแก้ไขให้ ถ้าสนใจก็เหลืออยู่ไม่มากนักเพราะว่า เอาให้เฉพาะคนกันเองคนรู้จักแฟนเพจ แล้วก็ให้เจเจที่สวนลุม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ลองติดต่อลองสอบถามดูอาจจะมีเหลืออยู่บ้าง แล้วก็เอามาให้ดูชอบเล่มนี้มาก <laughs> ชอบเล่มที่ตัวเองทำมีความสุขเพราะว่ามีความตั้งใจอยากทำเล่มนี้มา 20 ปีแล้ว ในที่สุดก็เสร็จสักทีหนึ่ง โอเคงั้นก็แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ